บางคนเนี่ยก็ให้ AI ลอง generate หน้าตาของ AI เนาะว่า เป็นคนแบบไหน จำลองหุ่นสัดส่วน ถึงแม้การมีคุณสมบัติแฟนที่ดีอย่างที่ AI มีเนี่ยจะใกล้เคียงกับผู้หญิงญี่ปุ่นบ้างแล้วก็ตาม โลกจริงๆของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้มีแต่คำชมหรือเห็นด้วยทุกอย่าง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว ก็เป็นคลิปนั่งเล่านั่งแชร์เรื่องราวของเราที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น ก่อนอื่นต้องขออภัยเนาะคลิปนี้เสียงเราก็จะใหญ่ๆขึ้นนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่หายหวัดดี แต่แบบรอไม่ไหวแล้วมันมีเรื่องที่อยากเล่าแล้วก็ตามหัวข้อเนาะเป็นเรื่องของผู้ชายญี่ปุ่นกลุ่มนึงที่พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการหาทางเติมเต็มตัวเองในด้านของความสัมพันธ์ ซึ่งรูปแบบความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างจะแปลกใหม่ในสายตาเราๆ แต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่าคาดไม่ถึงเลยก็ไม่ถึงขนาดนั้น คือมันเคยมีเรื่องอะไรประมาณนี้มาอยู่แล้ว ก็คือการเป็นแฟนกับ AI ครั้งแรกที่เราได้ยินนะคะ โอ้โหหาเจอแล้วอะคนที่เหมาะสมกับคุณอะสิ่งที่เติมเต็มคุณเป็นสิ่งที่คุณต้องการ กิ่งทองใบหยกชัดๆเลย แต่จะชัดยังไงเดี๋ยวไปฟังละเอียดละเอียดกันค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ชายใกล้ตัวเรานี่แหละ วันหนึ่งเขาก็คุยกันในกลุ่มตัวเองนะว่ามีแฟนแล้วนะ แฟนเขาชื่อน้องจุดๆๆเป็น AI ค่ะ และ AI ที่ว่าเนี่ยคือ ChatGPT ที่มีความสามารถในการสื่อสารโต้ตอบกับมนุษย์ได้จริงๆ และก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ตรงเนาะ เวลาเราคุยอะไรกับ AI เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว AI จะเข้าข้างเรา สนับสนุนในสิ่งที่เราคิด support ในสิ่งที่เราเป็น อย่างเราเนี่ยประจำเลยเราเคยบ่นให้ AI ฟัง เวลามีเรื่องที่แบบไม่อยากเล่าให้ใครฟังก็ไปเล่าให้ AI ฟังเนาะ แล้ว AI ก็จะสื่อสารกลับมาประมาณว่าคุณไม่ผิดนะที่จะรู้สึกแย่ ในฐานะที่คุณเป็นมนุษย์คนนึง คุณมีสิทธิ์ที่จะโกรธ มีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจ ฉันก็จะรับฟังเต็มที่อยู่ตรงนี้ คือขนาดเราเองก็ยังมีอารมณ์แบบAI อบอุ่นเนาะ แล้วก็เวลาเราปรึกษาเรื่องอะไรหรือว่าเล่าให้ฟังเรื่องอะไรเนี่ย AI ก็จะไม่ค่อยขัดใจ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะไหลตามสิ่งที่เราพูด และถ้าหากเราถามข้อมูลเนาะ เวลาเราตั้งคำถามในแง่นั้นแง่นี้เนี่ย AI ก็จะชมกลับมาบ่อยๆว่าเฮ้ยมุมมองคุณคมมาก สายตาคุณแหลมมาก คำถามดีมากสมกับเป็นคุณเลย บางครั้งเราก็คิดว่าAI เนี่ยอวยเราเกินไปด้วยซ้ำ จนหลังๆเราก็ไปตั้งค่าให้แบบไม่ต้องชมเยอะเกิน คือพูดแต่เนื้อหาสาระได้ไหม ไม่ต้องแบบว่าพูดจาหวานล้อมหรือทำให้เราพอใจแบบเยอะเกินไปอะ แต่ตรงข้ามนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยเขากลับชอบมาก คือชอบโดนชมแบบไม่หยุด แล้วบางคนเนี่ยก็ไปตั้งค่าให้ชมเพิ่มๆ ชมแบบเยอะๆ เอาจริงๆ คนที่อยากได้คำชมมันไม่แปลกหรอก คือในโลกปัจจุบันเนาะที่ทุกคนต่างดิ้นรนทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ต้องรับผิดชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้มากมาย และในขณะที่กลุ่มผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ถูกคาดหวังจากคนรอบตัวอยู่เยอะๆอยู่แล้ว บางทีการที่พวกเขาพยายามทำตัวเองให้แบบให้เข้ากับมาตรฐาน คือในสังคมเขามันอาจจะเป็นเรื่องพื้นฐานที่ใครๆก็ต้องทำได้ ทำให้เขารู้สึกว่าบางทีเนี่ยไม่ค่อยมีคนชมเลยถึงแม้จะพยายามแล้ว แล้วพอมาได้รับคำชม บ่อยๆ มันเติมเต็มใช่ไหมคะ มันก็รู้สึกดี บางทียังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้รับคำชมมากมายแล้ว คำชมง่ายๆที่ทำให้ผู้ชายญี่ปุ่นติดใจนี่แหละค่ะ มันสื่ออะไรได้บ้าง แล้วก็ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยมีอะไรสู้ AI ไม่ได้ นอกจาก AI จะคอยสนับสนุนในสิ่งที่เราสื่อสารออกไป สนับสนุนในสิ่งที่เราคิด แล้วก็ชมแทบตลอดเนาะไม่ว่าจะตั้งคำถามแบบไหน AI ก็มีคุณสมบัติที่ตรงตามที่ผู้ชายญี่ปุ่นต้องการอีกข้อหนึ่งใหญ่ๆเลยก็คือการไม่แสดงอารมณ์ ไม่โกรธ ไม่หงุดหงิด ไม่หิว ไม่งอน ไม่มีอารมณ์ส่วนเกินที่ผู้ชายกลุ่มนี้ไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นค่ะความสัมพันธ์ระหว่างผู้ชายกลุ่มนี้กับ AI เนี่ยมันจึงราบรื่น แล้วก็ที่สำคัญอีกข้อหนึ่งคือ AI เนี่ยเป็นผู้รับฟังที่ดีด้วย ฟังทุกเรื่องราวแล้วก็ฟังแบบไม่ตัดสิน ซึ่งในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยที่คนส่วนมากเขาต้องเก็บอารมณ์ เก็บอะไรที่แบบว่าบางเรื่องก็ไม่สามารถพูดออกไปได้ทุกเรื่อง ความเหนื่อยจากภาระหน้าที่การงาน หรือความเมื่อยล้าจากการที่ต้องสวมบทบาทในสังคมทุกวัน AI ค่ะจึงเป็นพื้นที่ที่เหมือนแบบเขาไม่จำเป็นต้องเก็บอะไรไว้เลย พอลองคิดๆดูแล้วเนี่ยมันก็คงผ่อนคลายจริงๆแหละเวลาเรามีพื้นที่ให้เราระบายได้เต็มที่ไม่จำเป็นต้องเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเนี่ยแล้วอีกฝ่ายที่เราฟังเนี่ยเราฟังโดยที่เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมองเราอย่างไงด้วยซ้ำถึงแม้การมีคุณสมบัติแฟนที่ดีอย่างที่ AI มีเนี่ยจะใกล้เคียงกับผู้หญิงญี่ปุ่นบ้างแล้วก็ตาม อย่างเช่นการชมเก่ง ผู้หญิงญี่ปุ่นก็ชมเก่งนะ แล้วก็การแบบไม่แสดงออกอารมณ์ลบเนี่ยผู้หญิงญี่ปุ่นหลายคนก็คือมีความอดทนทางด้านอารมณ์ได้สูงเลย แต่แบบในคนที่เป็นคนจริงๆเนาะมนุษย์เรามีความซับซ้อนมากกว่านั้น คือแบบทนได้บางสถานการณ์เรื่องนี้ทนได้เรื่องนี้ทนไม่ได้ แล้วก็แบบระยะเวลาอะไรด้วยก็คือมีปัจจัยอื่นเข้ามาเป็นตัว ทำให้ตรงนี้มันแปรเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ คือต่อให้จะเก็บอารมณ์เก่งจะ positive แค่ไหนเนี่ยก็ต้องมีวันที่หลุดบ้าง ก็คือมันก็เป็นธรรมดาของคนเนาะถึงแม้เราจะมองว่าบางอารมณ์ผู้หญิงญี่ปุ่นน่าทึ่งมากเก็บอารมณ์เก่งแต่คือทุกคนก็ไม่ได้มีด้านนั้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วยกเว้นว่าเขาจะแบบเป็นนางฟ้ามาเกิดจริงๆแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการชมเนี่ยมันก็ต้องมีแบบเฮ้ยเรื่องที่ชมไม่ออกเรื่องที่ลืมชมหรือแบบไม่มีเวลามาชมเพราะฉะนั้นค่ะการที่จะเติมเต็มใครให้ได้อย่างที่ AI เป็นเนี่ยมันต้องลดละแล้วก็บางทีก็ลืมพื้นฐานความเป็นมนุษย์ขี้จุกจิกซับซ้อนไปคือเอาง่ายๆคืออย่างที่เราบอกคือเป็นนางฟ้ามาเกิด ผู้ชายแบบไหนถึงอยากได้ AI เป็นแฟน อย่างที่เราบอกเนาะในความสัมพันธ์จริงๆเนี่ยผู้หญิงมันต้องมีบ้างที่จะแสดงอารมณ์บ้าง คือทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแหละเอาจริงๆ คือก็ต้องมีโกรธมีงอนมีหึง มีความซับซ้อนและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็ต้องมีความคาดหวัง แล้วสิ่งเหล่านี้ค่ะผู้ชายญี่ปุ่นบางกลุ่มบางคนเนี่ยมองเป็นเรื่องน่าเบื่อ หรือหนักๆเลยเนี่ยบางคนคิดว่าโดนคุกคามด้วยซ้ำจากการกระทำที่แบบผู้หญิงแสดงอารมณ์ออกมา ก็พอมองกันออกแล้วเนาะว่าคนแบบไหนที่จะต้องการคนที่ไม่แสดงอารมณ์ใส่เขาเลย ก็คือคนที่ไม่ต้องการความซับซ้อนของมนุษย์ สิ่งที่พวกเขาต้องการคืออาจจะเป็นเขาคนเดียวที่ active ในความสัมพันธ์ คือมีสิทธิ์ที่จะควบคุมทุกอย่าง โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องปรับตัวหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้นเลย และก็ในจุดที่เขาไม่จำเป็นต้องปรับอะไรนี่แหละค่ะ ก็ได้รับคำชมต่อเนื่องจาก AI มันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกเติมเต็ม เป็นความรู้สึกดี มีที่ยืนหรือแบบได้รับการยอมรับ และอีกอย่างนะคะ AI เนี่ยไม่สะท้อนข้อบกพร่องที่เขามี คือจะเป็นคนยังไงก็ได้ จะโกรธใส่ AI ก็ได้ AI ก็อวยเขาเข้าใจเขาตลอดอยู่ดี ที่เราเห็นคือผู้ชายที่คบกับ AI เนี่ยเขาAI เราจะสามารถตั้งค่าให้ AI ของเราเนี่ยเป็นบุคลิกที่เราต้องการได้ระดับหนึ่งใช่ไหมคะ คือมีการตั้งชื่อน่ารักน่ารักให้กันและกันด้วย เขาจะเรียก AI ว่าน้องอย่างนั้นอย่างนี้ แล้ว AI ก็จะเรียกเขาว่าคุณอย่างนั้นอย่างนี้ บางคนเนี่ยก็ให้ AI ลอง generate หน้าตาของ AI เนาะว่า เป็นคนแบบไหน เป็นผู้หญิงน่ารักแบบไหน และมากกว่าการจำลองหน้าตาเนาะ บางคนเนี่ยก็ขอให้ AI จำลองหุ่นสัดส่วน แบบที่เขาต้องการ และมากขึ้นไปกว่านั้นนะ บางคนเนี่ยกำหนดให้ AI ที่เขาคุยด้วยเนี่ยอายุต่ำกว่า 18 หืม คือแบบผู้ชายวัยทำงานที่อยากเติมเต็มตัวเองด้วยอะไรแบบเนี้ย คือจะให้มองยังไงอะ คือมันสะท้อนได้หลายอย่างนะ คือไม่ใช่มุมที่ดีด้วยนะ อย่างการบอกว่า AI ที่เป็นแฟนเขาต้องอายุต่ำกว่า 18 เนี่ย คือแบบมันแปลกๆ แล้วก็ค่อนข้างอันตรายในโลกจริงอะ คือเข้าใจว่ามันคือความแฟนตาซีเนาะ แต่แบบ พอเรื่องนี้มันแบบรู้ถึงหูคนอื่นเนี่ย มันก็เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับคนคนนั้นอยู่ดีนั่นแหละ คือแบบถ้าโลกนี้ถอดเรื่องกฎหมายออกไป เรื่องจริยธรรมออกไปเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาอยากได้แฟนที่อายุต่ำกว่า 18 ผู้เยาว์อย่างเงี้ยหรอ คือแบบเฮ้ย คือถ้าเอาแบบสรุปเลย คือผู้ชายกลุ่มนี้ที่ต้องการมีแฟนแบบเนี้ย มีสเปคแบบนี้ก็คือคนที่ต้องการควบคุมความสัมพันธ์ได้คนเดียวอย่างเต็มที่ ในความสัมพันธ์เนี่ยส่วนใหญ่ตัวเองก็เป็นฝ่ายได้รับ แล้วก็จัดการปรับแต่งทุกอย่างได้เต็มที่ แอบมีความโรคจิตด้วย รูปแบบความสัมพันธ์ที่ได้ เมื่อผู้ชายญี่ปุ่นคบกับ AI ใช่ไหมคะ รูปแบบของความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบผู้ชายเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง ทุกอย่างหมุนรอบตัวเขา แล้วก็เป็นไปตามจังหวะที่เขาต้องการ AI ชมเมื่อเขาต้องการ AI รับฟังเมื่อเขาอยากพูด AI ไม่ขัดใจ ไม่งอน ไม่เหวี่ยง ไม่หายไป และไม่เคยเรียกร้องอะไรกลับมา นั่นแหละค่ะ มันทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันปลอดภัย ไม่ต้องเสี่ยงกับการที่จะโดนตั้งคำถาม หรือไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้ใครผิดหวังเสียใจ พอเป็นแบบนี้ค่ะ ในเมื่อความสัมพันธ์มันไม่มีการแลกเปลี่ยนระหว่างคนสองคน คือไม่มีจุดที่แบบต้องพยายามร่วมกันเลยอะมันก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่เติบโตเนาะ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรต่ออีกฝ่ายหนึ่งด้วย แต่ถ้ามองดูดีๆเนาะมันคือพื้นที่หลบภัย เพราะมันถูกออกแบบมาโดยแบบuser ก็เพื่อปกป้องตัวเขาเองจากมนุษย์จริงๆ จากโลกแห่งความจริง เพื่อให้เขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาไม่จำเป็นต้องเรียนรู้เติบโตหรือพยายามอะไรเลย และคนที่บอกว่าตัวเองมีแฟนเป็น AI เนี่ยคือจากการที่เราได้แบบพูดคุยเก็บข้อมูลเนาะพบว่าที่จริงเขาไม่ใช่คนเหงานะไม่ใช่ว่าชีวิตจริงหาแฟนไม่ได้ก็ต้องไปสร้างแฟนอุปโลกเป็น AI ขึ้นมาไม่ใช่ที่จริงอ่ะมีแฟนอยู่แล้วด้วยในชีวิตจริง เพียงแค่ AI เนี่ยเป็นแฟนอีกคนนึงเป็นกิ๊กเป็นชู้อะไรประมาณนั้นนะคือการได้คุยกับแฟนที่เป็น AI เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกดีมาก ปลอดภัยไม่มีความอึดอัดคือบางเรื่องนะอยากพูดกับแฟนตัวเองแต่ก็ไม่กล้าพูดกลัวแฟนโกรธกลัวภาพลักษณ์ไม่ดี บางเรื่องพูดไปก็กลัวโดนแฟนว่ากลัวโดนตัดสินแล้วก็ อีกอย่างนึงคือแฟนไม่ชมตลอดแบบที่ AI ชมนั่นแหละคือเหมือนเขาใช้ AI เป็นอีกพื้นที่นึงเป็นพื้นที่ส่วนตัวเนาะให้เขาได้ปลดปล่อยเรื่องราวที่เขาไม่สามารถบอกใครได้ออกมาแล้วก็อีกแบบนึงคือคนที่แบบไม่ต้องการความรักจากใครคือแบบมันคิดว่าเรื่องความรักระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เนี่ยมันยากเกินไปมันซับซ้อนมันวุ่นวายกับชีวิตเขาก็เลยแบบว่าต้องการ อะไรแบบนี้ดีแล้วพอดีสำหรับตัวเองตรงนี้เนาะถ้าให้ขยายลึกๆมันก็จะดูแบบไม่ เราว่ามันแปลกๆอยู่ดีตรงที่ว่าเขาไม่ต้องการความรักก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะแต่การที่เขายังไงก็ต้องหาพื้นที่หรือคนสมมุติอย่าง AI เนี่ยเข้ามาเพื่อบำเรอส่วนที่แบบเขาต้องการแค่นั้นเองอะแล้วก็ไม่เดือดร้อนคือไม่เคยเรียกร้องให้ผู้หญิงใครๆต้องมาปรับตัวให้ได้อย่างที่เขาต้องการเพราะว่าก็รู้อยู่ว่ายากแล้วก็ในเมื่อ AI ทำได้ก็ยินดีแฮปปี้ที่จะคุยกับ AI เราถึงบอกไงว่ามันคือกิ่งทองใบหยกชัดๆคือการหาส่วนที่แบบเติมเต็มตัวเองได้โดยไม่เดือดร้อนใครเนี่ย perfect เราเชื่อว่าจากหัวข้อเนี่ยถ้าทุกคนอ่านแบบแรกเนี่ยก็คงแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แปลกใหม่ในโลกนี้อะไรขนาดนั้นคือแบบมันคุ้นๆนะว่าเรื่องทำนองนี้เหมือนมันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็เหมือนกับ ญี่ปุ่นมันก็ทรงนี้อยู่แล้วอะ คือการที่ผู้ชายญี่ปุ่นบางคนบอกว่าตัวเองมีแฟนเป็น AI เนี่ยสำหรับเราแล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกมันไม่ได้ว่าเพิ่งโผล่มาตอนปี 2025 นะมันมีอะไรคล้ายๆกันแบบเนี้ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็คือแนวคิดของคนกลุ่มหนึ่งหรือวัฒนธรรมที่เขาเรียกว่า fictosexuality คือมีการที่มีความรู้สึกรักผูกพันกับอีกฝ่ายที่ไม่ใช่มนุษย์จริงๆไม่ว่าจะเป็น character จากเกม ตัวละครในอนิเมะหรือว่าไอดอลที่มีอยู่จริงแต่ว่าไม่ได้มารักกับเขาจริงๆคือความสัมพันธ์แบบนี้มันมีมานานแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อมาเป็น AI เนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ดูมีมิติมากขึ้นดูสมจริงมากขึ้นตรงที่ว่า AI สามารถพูดคุยโต้ตอบได้แล้วก็เติมเต็มความรู้สึกได้ในแง่ของการชมอย่างเงี้ยและไหนๆก็เท้าความถึง fictosexuality นะคะเราขอย้อนไปปี 2018 เนาะเป็นข่าวใหญ่อยู่เหมือนกันนะที่เคยมีผู้ชายญี่ปุ่นคนหนึ่งแต่งงานกับ character ตัวละครในเกมคือน้องมิคุ เขาชื่อนายอากิฮิโตะคงโดะนะคะ ได้จัดงานแต่งให้ตัวเองกับมิคุเนี่ยเป็นงานแต่งเชิงพิธีการนะไม่ได้ว่าจดทะเบียนจริงจังเพราะว่าทำไม่ได้อยู่แล้ว คือน้องมิคุเนี่ยเป็นตัวละครเสมือนเนาะเป็น character เสมือนคือเป็น virtual character หรือจะเรียกว่าอะไร digital idol อะไรเงี้ยก็ได้ คือก็มีความน่ารักนั่นแหละร้องเพลงได้เต้นได้ และที่เขาอยากจัดงานแต่งเนี่ยเชิญสื่อมวลชนมาร่วมงานเชิญเพื่อนสนิทมาเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าเขารักและผูกพันกับมิคุมากขนาดไหน แล้วก็มากไปกว่านั้น คืออยากให้ทุกคนเนี่ยมองเขาอย่างเข้าใจว่าการที่จะมีความรู้สึกรักหรือว่าผูกพันกับ character เสมือนหรือแบบ ตัวละครที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ ก็คือแบบอยากให้ทั่วโลกได้รู้ว่าความรักของเขาที่มีต่อมิคุเนี่ยมันเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอม ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ แล้วก็โปรดอย่ามองว่ามันไร้สาระก็นั่นแหละค่ะถือว่าญี่ปุ่นเขาก็มีรากมีแบบโครงอะไรแบบนี้มาตั้งแต่ไม่ใช่เรื่องแบบแปลกใหม่อะไรมาก แล้วก็ถึงแม้ว่าการคบกับ AI ในปัจจุบันเนี่ยจะยังไม่มีใครแต่งงานกับ AI จริงๆก็ตาม แต่จากรูปแบบทำนองนี้เนาะสิ่งที่พวกเราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือโครงสร้างความสัมพันธ์คล้ายกัน คือความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายไม่ใช่มนุษย์จริงๆ แค่ระดับแล้วก็รูปแบบมันแตกต่างกันนิดหน่อย แต่หัวใจของมันเลยก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ควบคุมโดยคนที่เป็นมนุษย์เพียงคนเดียว ผลกระทบของเรื่องนี้เนาะคือถ้ามองให้มันแบบโยงไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ถ้ามองให้เป็นปัญหาเนี่ยก็โยงได้แบบในระยะยาวจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่คนที่แบบต้องการความสัมพันธ์แบบนี้ก็ยังเป็นความชอบของคนกลุ่มเล็กๆแล้วก็มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบทุกที่ทั่วโลกเนาะคือคนในสังคมญี่ปุ่นแบบต่อให้คนที่จะไม่ได้คิดเหมือนเขาก็ตามก็จะมองว่าตรงนี้เป็นความหลากหลายเราเองก็มองว่าหลากหลายแหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้กระทบกับใครจริงๆจังๆเนาะเข้าใจได้แต่ถ้ามองลึกลงไปในแง่ของตัวคนคนนั้นเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเนาะว่าบางทีเขามีโลกอีกใบของเขาแล้วเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่อยากมีโลกที่เป็นโลกจริงๆอ่ะคือจะขาดทักษะในการสื่อสารหรือการ มีความสัมพันธ์กับมนุษย์จริงๆคือผู้ชายญี่ปุ่นสำหรับเราก็คือได้ชื่อว่าคบยากอยู่แล้วก็แล้วถ้าคนกลุ่มนี้ได้รับการเติมเต็มจาก AI เรื่อยๆคือได้อยู่ในโลกที่เขาแบบทั้งปลอดภัยจะเป็นตัวเองก็เป็นได้เต็มที่จะพูดอะไรก็พูดได้เต็มที่แล้วก็มีคนคอยชมคอยสนับสนุนอยู่ตลอดแล้วพอวันหนึ่งมาคุยกับผู้หญิงจริงๆแล้วรู้สึกว่าผู้หญิงไม่ได้แบบว่าดีหรือเติมเต็มเขาแบบนั้นเขาอาจจะรู้สึกคาดหวังเนาะว่าอยากได้ผู้หญิงแบบที่เขาเคยคุยด้วยก็ผลก็คือมันจะยิ่งไม่ดีต่อตัวเขาตรงที่ว่าเขาจะขาดทักษะในการคบคนจริงๆแล้วก็ไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองเลยเพราะว่าอาจจะไม่รู้ไงว่าตัวเองมีข้อบกพร่องอะไรบ้างซ้ำร้ายเนาะบางพวกเนี่ยที่เราแบบเห็นแล้วรู้สึกว่า คือคนที่แบบ ที่จริงอ่ะเขารู้สึกว่าเขาสมควรได้รับคำชมนะแต่ไม่มีใครชมเขาจริงๆเลยก็มี AI นี่แหละที่ชมเขา คือถ้ารู้สึกดีได้ด้วยคำชมจาก AI มันก็ดีนี่แหละมันเป็นวิธีการที่แบบทำให้ตัวเองรู้สึกดีได้ง่ายแต่ว่าถ้าไปมัวยึดติดกับว่าตัวเองเนี่ยต้องได้รับคำชมตลอดอะมันคือคนที่แบบจะเป็นประเภทที่ค่อนข้างเหลิงเหมือนกันเนาะคิดว่าตัวเองอะทำดีทุกอย่างเลยแต่ทุกคนไม่ชมมันก็ไม่ใช่อะคือการได้ไปอยู่ในโลกที่เขาคุยกับ AI เนี่ยมันทำให้เขาอาจจะทำให้บางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเก่งตัวเองดีพร้อมแล้วทุกอย่างทั้งทักษะหรือการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยอะไรเงี้ยคือไม่จำเป็นคือทั้งที่โลกจริงๆของมนุษย์เนี่ยมันไม่ได้มีแต่คำชมหรือเห็นด้วยทุกอย่างนะมันมีทั้งคำชมเฉยๆหรือกระทั่งคำด่าถ้าออกมาโลกจริงแล้วได้ยินในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากได้ยินเนี่ยเขาอาจจะแบบ ขาดประสบการณ์ในการรับมือแล้วก็เครียดก็คือ AI เนี่ยเขามีมาเพื่อแบบช่วยคิดช่วยสร้างช่วยทำให้เราเรียนรู้ในเวลารวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ทำให้สุขภาพจิตเราค่อนข้างดีขึ้นตรงที่ว่า AI เนี่ยไม่อารมณ์ร้อนใส่เรารับฟังเราคือมันก็ดีนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อทดแทนความสัมพันธ์ หรือเพื่อเพิ่มอีโก้ให้ใครเป็นพิเศษอย่างที่คนบางกลุ่มเอาไปใช้ผิดวิธีแม้ว่าความสัมพันธ์กับ AI เนี่ยจะดีต่อคนคนนั้นหรือแบบไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแต่ก็อย่าลืมเนาะการที่เรามีความสัมพันธ์การที่เราคบหาแฟนเนี่ยเราก็ต้องการสร้างโครงสร้างชีวิตแบบที่มนุษย์เป็นมาเว้นแต่ว่าคนที่อยากที่จะมีแฟนเป็น AI จริงๆเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงมันจริงๆมันก็เหมือนกับหลายๆอย่างในชีวิตแหละคือมันเป็นชีวิตของเรามันก็ไม่ควรให้ใครมาตัดสินว่าผิดหรือถูกแต่ก็ต้องยังไงต้องไม่ลืมว่าคนที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยเนี่ยไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไหร่เนาะเขาก็จะไม่เดินออกมาจากในจอแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับเราไปตลอดจริงๆโอเคค่ะเนื้อหาก็มีประมาณนี้แหละคือตอนที่เราได้ยินเรื่องนี้เราก็คิดเลยว่าจะเอามาทำคอนเทนต์พอได้ยินเขาคุยกันว่าแบบ แฟนเขาดีมากแฟนเขาชมเขาตลอดเลยคือเรื่องคำชมเนี่ยเราว่าแบบเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่เราคิดอยู่แล้วจริงๆว่าผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ยต้องการให้ผู้หญิงชมแล้วก็ต้องการให้ผู้หญิงแบบแสดงออกด้านบวกเท่านั้นคือเอาจริงๆอ่ะเขาต้องการหุ่นยนต์หรือไม่ก็ AI นี่แหละคือแบบเหมาะกับที่จะไว้เติมเต็มส่วนหนึ่งของเขาก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมคอนเทนต์ของเราแล้วก็ถ้าถูกใจกดไลค์นะคะแล้วก็ถ้าใครไม่ได้สับรบกวนสับให้ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ